ทุกคนจริงๆแล้วแบบมีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะลองทำถ้าเกิดเราลองสลับร่างสลับวิญญาณดูนะคะมาเดี๋ยว
มา พร้อมยังทุกคน
ขอเวลาสักครู่เดียว
ฮัจจ้า ชเวบชิงเชฟชุบ
ชุ บ
ยาฮา Pixela Isekai มันแปลกๆนะ ทุกคนเนี่ยมีคำถามอะไรให้จอห์นลูอิสโตกับฮานาบุลาฟูหรือเปล่าคะ
เราพูด ลองดู ร่างกายเธอมันขยับไวมากเลย ฉันไม่ใช่มันขยับไวมากเลยอ่ะ
แน่นอน ฉันน่ะ
รวดเร็วแบบ
รวดเร็ว
เหมือนยุงอย่าตีฉันอย่าตีฉัน
ไป เดี๋ยวปัดโดนต่อยนะ ก็จริงๆแล้วเอโต้น่ะ แอบรักลาฟี่มานานแล้วค่ะ คือเอโต้ไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นจริงๆคือ ทุกคนจะไม่ทราบนะคะแต่ว่า เอโต้เนี่ย ในทุกๆวันตอนกลางคืนน่ะ เอโต้เนี่ยจะรีบสลายร่างกลายเป็นสไลม์เพื่อแอบเข้าห้องลาฟี่ค่ะ ไปยืนเฝ้าลาฟี่นอนเพราะว่าลาฟี่น่ารักมากๆเลย
ใช่ค่ะแล้วตัวลาฟี่นะคะพอเห็นว่าเอสโตเนี่ยสลายร่างกายเป็นสลามลอดช่องใต้ประตูเข้ามาลาฟี่ก็แปลงร่างกลายเป็นยุงทันที
เดี๋ยวก่อน
เธอเป็นเอสตาไม่ใช่เหรอเธอเป็นเอสตาอยู่ไม่ใช่เหรอเธอจะโกรธทำไม นั่นแหละค่ะลาฟี่ก็จะแปลงร่างกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กเอสโตจะจับตัวลาฟี่ได้ไงคะลาฟี่ก็เลยแปลงร่างกลายเป็นยุงเวลาเอสโตจะแบบว่าเอาผมมาชวับชวับปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยจะได้ลาฟี่จะได้วิ่งหนีเอสโตได้อย่างชอเฉวียง
ก็ขี้โมนะคะก็ขี้โมนะ